ออสการ์มาแล้วครับ ออสการ์มาแล้วครับ เดี๋ยวดูดิดูดิดูดิ ลืมออสการ์ยัง อุ๊ย สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง อุ๊ย อ่ะคุณแม่เปิดให้นะ คุณแม่ให้มัมมัมนะ คุณแม่ให้มัมมัมนะ เอ๋ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ออสการ์กินข้าวเที่ยงดูตูนไปด้วย แม่เปิดเสียงให้ กินข้าวเที่ยงนะคะวันนี้ก็จะ ให้กินเป็นข้าว ใส่แครอท ข้าวสวยนี่แหละ แครอทแล้วก็ มีเนื้อมี มะเขือเทศซอสมะเขือเทศออสการ์ หายไปนาน สวัสดีครับวันดูที่สมัยก่อนสมัยยัง สมัยยัง หันมาทางนี้ดีกว่า วันนี้ก็ดูการ์ตูนไปด้วยนะอันนี้ดูการ์ตูน เปิดการ์ตูนให้เขาดู เป็นการ์ตูนเด็ก เป็นวิทยาการของเขาเลยนะ อีเมก็ไม่ได้มาไลฟ์หลายวันนะคะ นานเป็นอาทิตย์เลยแหละอ่ะ เลี้ยงป้อนข้าว อุ้ย คุณแม่ลืมอะไรรู้ป่ะ แม่ลืมใส่ผ้ากันเปื้อนให้ ฟินแลนด์ก็จะหนาวแล้วเด้อ ฟินแลนด์หนาวแล้วเด้อ หนาวแล้วก็ต้องใส่เสื้อผ้าให้หนาๆอุ่นๆ มีฟันแล้ว One two three smile ยัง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 ใครเนี่ย อยู่กับลูกก็เหงาๆค่ะ อุ๊ย อะไรคุณขา คุณเพิ่งตื่นนะคะ คุณเพิ่งจะตื่นนะคะ เดี๋ยวนี้ดูการ์ตูนนะคะ อุ๊ยค้ำคาง <laughs> คิดหนักอะไรคะ ค่าไฟเหรอคะ ค่าไฟคุณไม่ได้จ่ายค่ะป๊าป๊าเป็นคนจ่ายค่ะ คุณไม่ต้องคิดหนักค่ะ ดูท่าทางอุ้ยดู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 ท่าเขา อุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่น นั่น อารมณ์ไหนคะเนี่ย ค่าไฟก็จะแพงนะคะ ตอนนี้ อากาศก็เริ่มหนาวแล้ว เราก็จะใส่เสื้อผ้าให้ลูกอุ่นๆเนาะ ผมเขาก็ จะช่วงนี้จะไม่ตัดให้นะ เพราะว่าจะได้ให้อุ่นๆ หน้าหนาว หน้าหนาวก็อีกหลายเดือนน่ะ เดือน โอ้พฤศจิกานี่เริ่มหนาวเยอะแล้วนะ พฤศจิกาธันวามกรา กุมภา กุมภาก็เริ่มซาซาแล้ว ไม่รู้ว่าปีนี้จะหิมะตกเยอะไหม นั่น มือเขาจะไวแล้วนะเพื่อนๆ ไปทั่วที่ประแดนแล้ว มือนี่ก็จะ ไปทั่วแล้ว รู้จักยืนรู้จักอะไรแล้ว จะนั่งปล่อยให้นั่งอยู่อย่างนี้คนเดียวไม่ได้นะ เพราะว่านางปีนออกแล้วนะคะ นะ อุ้ย อะไรครับ เพิ่งตื่นนะเธอเพิ่งตื่นนะเนี่ย เพิ่งตื่นตอนเที่ยงนะคะ กินข้าวไปเมื่อตอน10 โมง ข้าวเช้า อันนี้ข้าวเที่ยง ปกติก็จะกินวันละ 4-5 รอบอะค่ะ หลายวันไม่ได้มาไลฟ์สด มาไลฟ์ให้ดูหน่อยเดี๋ยวลืมออสการ์ เดี๋ยวนี้ก็พูดออแอออแอแล้วนะ เปิดการ์ตูนให้ดูนะคะเนี่ย นี่ เปิดการ์ตูนให้ดู แต่เขาชอบอะไรที่มันเป็นเพลง บ่ลูกบ่มักเป็นเพลงบ่ นั่นนั่นนั่น ไม่อยู่นิ่งเลยเด้อ ไปที่ประแดดละเด้อ เราก็ต้องดูแล้วนะเดี๋ยวนี้ ปีนไปหมดแล้วนะคะ สำรวจ เชลฟ์สำรวจ ตู้แล้วค่ะตอนนี้ เปิดลิ้นชงลิ้นชักแล้วนะคะ นั่น อยู่กับลูกสองคนค่ะ ป๊าป๊าแล้วก็พี่สกายก็พี่เจเจไปโรงเรียน อยู่กับลูกสองคนกับออสการ์ ไม่ชอบอันนี้เหรอไม่ชอบอันนี้เหรออ่ะแม่เปิดให้ใหม่ หนูชอบที่มันเป็นรถใช่เปล่า นี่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 ออสการ์ชอบที่มันเป็นรถ เป็น Auto ใช่ไหม นี่ คุณแม่เปิดที่ออสการ์ชอบเขาจะชอบอะไรที่เป็นเพลงแล้วก็เป็นรถอะไรประมาณนี้ นั่นดูรถไถสิ นี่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  นี่นี่รถไถเห็นไหม มีฟันแล้วนะจะขึ้นมาสี่ซี่แล้วนะ มีฟันข้างล่างแล้วก็กำลังจะฟันข้างบนกำลังขึ้น เมื่อเช้ากัดแม่นะจ๊ะเมื่อเช้านี้ใครกัดคุณแม่เนี่ยเป็นรอยเลย เป็นรอยฟันเลยนะคะ กัดแขนแม่แล้วนะคะเดี๋ยวนี้ วันนี้ก็จะสูงเสื้อผ้าก็ใส่ไม่ได้หมดแล้ว เริ่มจะใส่ไม่ได้นะคะเสื้อผ้า ต้องใส่ไซส์74 74 80แล้ว ไซส์68ใส่ไม่ได้แล้ว เอ้าไม่สนใจเลยเหรอ มันเป็น ลืมออสการ์หรือยังคะมาดูออสการ์หรือยังออสการ์หายไปเป็น นานเลยเป็นสิบสิบวันเลยนะเนี่ย ไม่ได้เข้ามาไลฟ์สดเลย อย่าเพิ่งลืมออสการ์เด้อ ฟินแลนด์ก็หนาวแล้วหนาวเป็น ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เป็น autumn แล้วนะคะ ใบไม้ก็จะเป็นสีเหลืองแล้ว ปูน นั่น นะ เห็นไหมเขาจะปีนขึ้นปีนลงแบบนี้แหละ ลิงไม่อยู่นิ่งเนี่ยลิงมันไม่อยู่นิ่งเนี่ย คุณแม่เนี่ย ให้เล่น นี่ฝรั่งน้อยอยู่เนี่ยเห็นไหมเหมือนออสการ์เลยดูสิ เหมือนไหม นั่นเหมือนออสการ์เลย ตอนนี้ก็จะกินข้าวเป็นเม็ดๆนะคะ ครับครับ ข้าวเป็นเม็ดแล้วนะเขาก็จะเคี้ยวแล้วนะ นี่ เป็นเม็ดแล้ว นี่ รู้จักเคี้ยวแล้วนะ เมื่อก่อนก็เป็นแบบบดๆแบบนี้เป็นแบบเป็นเม็ดแล้วเขาก็จะรู้จักเคี้ยวแล้วก็จะใช้เวลานานหน่อยในการป้อนข้าวลูก นั่น ไม่รู้ว่ากี่องศานะฟินแลนด์แต่ว่าก็รู้สึกว่าหนาวนะ แต่ค่าไฟก็แพงค่าไฟก็ขึ้นตอนนี้ไม่ได้เปิด ที่ทำความร้อน เพราะว่าประหยัดไฟกัน ค่าไฟขึ้น double เลยค่ะ ที่ฟินแลนด์เพราะว่าผลจากการ สงคราม รัสเซีย เขาก็จะตัดไฟตัด แก๊ส มาฟินแลนด์ ก็จะทำให้ ค่าใช้จ่ายอะไรมันแพงขึ้นเศรษฐกิจก็ย่ำแย่ ช่วงนี้คนก็ประหยัดกัน บ้านเราก็ประหยัดนะคะ ปกตินี่เปิดไฟรอบบ้าน แต่นี้ก็ ไล่ปิดไฟ แต่เราก็เป็นคนชอบแสงสว่าง ครับ ก็ต้องใส่เสื้อผ้าหนาๆให้ออสการ์ ออสการ์กับแม่ก็ต้องใส่หนาๆใส่ถุงเท้าตลอดปกติแม่จะไม่ชอบใส่ถุงเท้าก็ต้องมาใส่ถุงเท้า เพราะว่าพิษสงคราม ทำให้ ของทุกอย่างก็แพงขึ้นโอ้ย อย่าบอกเด้อว่าอยู่เมืองนอกสบายเด้ออยู่เมืองนอกก็ลำบากเด้อสิบอกให้เด้อ อยู่เมืองนอกก็ลำบากนะคะ หนูเพิ่งตื่นนะลูก เนี่ยมือก็จะสลาวไปทั่วเลยค่ะเด้อ นี่ ใครหน้าจุ๊บ ใครหน้าจุ๊บ นึกว่าลูกจะไม่ดื้อนะคะ ตามวัยเขา สมัยก่อนวันตัวที่สมัย สมัยสมัย นั่นปล่อยไว้คนเดียวไม่ได้นะ เดี๋ยวตกเก้าอี้นะ นี่เก้าอี้เด็กนะขนาดมีแบบว่า นางก็จะใช้ขาปีนขึ้นมาแล้วนะ เราก็ต้องพยายามดูอย่าปิดกั้นวิวัฒนาการเด็ก ปล่อยให้เขาทำให้เขาเรียนรู้แต่เราก็ระวังเอา ระมัดระวังเอา ครับ นั่น รู้จักออแอออแอแล้วนะ จะเอาอะไรก็รู้จักแบบเสียงกรี๊ดแล้วนะเดี๋ยวนี้ รู้จักตบตรงตบโต๊ะส่ายหงส่ายหัวแล้วนะเดี๋ยวนี้ เคี้ยวโอ้ขอโทษครับขอโทษครับ คุณแม่ก็ลืมโอ้ย แม่ก็ลืมว่าหนูต้องเคี้ยวแม่ก็ยัดเอายัดเอา นั่น อยู่เมืองนอกก็ต้องเลี้ยงเองเด้อทำเองก็เลี้ยงเองเด้อลูกนะ อยู่เมืองไทยยังมีพี่ป้าน้าอาช่วยเลี้ยงเด้อ ทำเองก็ต้องเลี้ยงเอง ไม่มีใครอยู่ก็อยู่กันสองคนแม่ลูก เขาไปโรงเรียนกันหมดเขาไปทำงานกันหมด ใช่เปล่า ใช่ นั่นน่ะก็คุยอยู่กับลูกเหรอลูกครับ เหรอ อร่อยไหมเนี่ยอร่อยไหม หมดยัง เป็นข้าวแต่ข้าวเม็ดใหญ่หน่อย ลุ้นไปด้วยนะป้อนข้าวลูกก็ลุ้นไปด้วยมันจะติดคอไหม เหมือนจะง่วงๆอย่างเงี้ย เพราะเขานอนแป๊บเดียว กินข้าววันละ5 รอบนะเพื่อน แต่ตัวเขาก็จะไม่ใหญ่หรอกเพราะว่า เขาเป็นคน เขาเรียกอะไรอะมูฟตลอดเวลา กินแล้วก็นอนอยากเป็นหนูจังเลย กินแล้วก็นอนแล้วก็เล่นไม่ต้องเครียดซีเรียสอะไร ทางนี้ทางนี้นี่นี่นี่อ่ะ นี่อ่ะต้องเอานี้หลอกล่อเอาเปล่า เอาเปล่า เอาเปล่า เฮ้ย เอาเปล่า เอาเปล่า นั่น นั่น เย็นเปล่า เอ้ย อ่ะเย็นเย็นอ่ะเย็นเย็นไม่เอาเย็นเย็นนะนั่น นั่น นั่น เย็นเปล่า ข้าวยังเต็มปากอยู่เลย กลืนก่อนกลืนก่อน เดี๋ยวแม่เล่นด้วยกลืนก่อน ไม่ให้แซะ มามิแซะ อัน นั่น ไม่เล่นด้วยอ่ะ อัน เอานะเอานะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ ตื่นแล้วติออสการ์นะฟินแลนด์ตื่นแล้วครับปานกครับ นั่น นั่น ตื่นแล้วก็ง่วงอีกแล้วครับ นั่น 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 นี่มีฟันสองซี่ <laughs> ฟันข้างบนกำลังขึ้นนะคะ นั่น น่ารักสองแม่ลูกขอบคุณค่ะ ไม่โทรหาพี่นุกเลย เพิ่งฟื้นไปงานพี่ใหม่เจริญปุระมาโอ้โห เมื่อก่อนนะดื่มได้สบายเดี๋ยวนี้ ดื่มก็นอนเป็นอาทิตย์จ้ะ อุ้ย จะ อ่ะนั่งดีๆสิอ่ะนั่งดีๆสิโอ้โหขาข้างนึงไปไหนแล้วเนี่ย นี่ โอเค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  นี่ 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 ไอ้ นี่ เย็นนะโอ้โอ้ คุณแม่นี่ให้คุณแม่นี่ให้ เอาเปล่า เอาเปล่า เอ้ย เอาเปล่านั่น ถ้าจะเอาต้องกินนมกินข้าวก่อนกินให้หมดก่อนอ่ะ อม กินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน ไม่เอาแล้วเหรอ ไม่เอาแล้ว เห็นไหมถ้าเห็นขวดน้ำไม่เอาละ เดี๋ยวนี้รู้เรื่องแล้วเนี่ยรู้เรื่องแล้วเนี่ย ทุกครับก่อน ครับครับคุณแม่ก่อนครับโอ้โอเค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  ไหนหมดหรือยัง รู้เยอะรู้มาก รู้มากนะเราน่ะ <laughs> เอ้า แม่หยัง แม่หยังของเธอ อยากจะเล่นน่ะน่ะอันนี้มันจะนุ่มๆไง เอาผลไม้ด้วย กินข้าวเสร็จก็ต้องกินผลไม้หรือเปล่า แม่ผลไม้อะ no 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 ที่หนูชอบมันไม่ต้องทำหน้าทำตาเลย กินผลไม้ด้วยจะได้อึๆสบายรู้ไหม นี่เอา นี่ no นี่ ป้อนข้าวลูกก็ต้องลุ้นไปด้วย ตัวเร็วๆร้องเพลงให้ยายฟัง ร้องเพลงให้ยายนกฟังเด้อ เดี๋ยวเป็นนักร้องเนี่ยเดี๋ยว ปั้นเป็นนักร้องอีกคนหนึ่งเลยเนี่ย เป็นซุปเปอร์สตาร์เลย ต้องกินอาหารในครบ5 หมู่หรือเปล่า ให้โตเร็วๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าทิ้งนะ นี่ เนื้อ ง่วงง่วงสไตล์เนี้ย จะง่วงอะไรนักหนากินแล้วก็นอน ทำเองเลี้ยงเองจ้า ใกล้หมดแล้วใกล้หมดซองแล้ว อีกนิดนึงอีกนิดนึง อีกนิดนึง บ่นอะไร มีบ่นด้วยนะมีบ่นด้วยนะเดี๋ยวนี้มีบ่นด้วยนะ มีบ่นด้วยนะเดี๋ยวนี้ ต้องรีบป้อน ไม่อยู่นิ่งแล้วนะคะ เราก็ลุ้นไปด้วยป้อนข้าวลูกไปด้วยลุ้นไปด้วย เอา เธอไม่อยู่นิ่งเลยนะเนี่ย หมดแล้ว โอ้ย ผลไม้เขาก็ทำเป็นซองมาแบบนี้เลยสบายสบาย ข้าวก็เป็นกระปุกมาเลยเขาแค่อุ่น เสียดายเนาะ ซองหนึ่งก็ตั้งหลายบาท ตีเป็นเงินไทยก็หลายบาท อ่ะ finish the last one the last one okay thank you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  อ่ะ drink your water drink your water กี่ตัวคุณแม่ยัง โอ้ โอ๊ย อะไรเนี่ย ออสการ์ ดิ อยู่นิ่งแล้ว เอามามัมก่อนมามัมก่อน ดูการ์ตูนค่ะดูการ์ตูนดูการ์ตูน เปิดการ์ตูนให้ดู ไปพอแล้ว พอแล้ว หมดเวลาของคุณแล้วไปนอนนอนดีกว่า หมดเวลาของคุณแล้ว ไหนดูสิ ใส่เสื้อกี่ชั้นวันนี้โอ้โห อะไร เห็นไหมจะปีนออกแล้วจะปีนออกแล้วจะปีนออกแล้ว ใครดื้อใครจะปีนออก ดื้อเนี่ย จะปีนออกแล้ว จะปีนออกแล้ว ทำเองก็ต้องเลี้ยงเอง โอเค สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน เดี๋ยวแม่พาไปนอน เดี๋ยวคุณแม่พาไปนอน โอ้ ง่วงจัด ง่วงจัด โอเค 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 เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย smile ด้วย one two three smile smile ณเดชน์ก่อน smile ณเดชน์ก่อนนู่นน่ะ ใคร ใครนี่นั่นน่ะ <laughs> นั่น ง่วง เนี่ย ง่วง อ่ะ smile ณเดชน์ยัง smile ปิดอันนี้ แม่ปิดอันนี้แล้ว ไม่ให้ดูแล้ว ให้ดูนู้นดีกว่า <laughs> บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สบายก่อน one two three smile <laughs> เจ้าโทรศัพท์ เจ้าโทรศัพท์อย่างเดียว ไม่ให้ ไม่ให้ อ่ะ <laughs> Smile ยัง ต้องเอาโทรศัพท์ล่อ เอาโทรศัพท์ล่อ one two three smile <laughs> ไป บ๊ายบายครับ ไปนอนแล้วนะครับ